วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มผักกาดดองใส่มะระนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีผักกาดดอง มะระนะคะ แล้วก็เห็ดหอมแช่น้ำค้างคืนไว้นะคะ ก็หมูสามชั้นค่ะพริกแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เราก็มาหั่นผักกาดดองกันแล้วค่ะผักกาดดองเราจะดึง ดึงออกเป็นชิ้นๆอย่างนี้ก่อนค่อยๆหั่นนะคะ แล้วเราก็ เอาตรงนี้ออก อันนี้เราไม่ใช้นะคะตรงนี้เราหั่นออกแล้วค่ะ เราก็หั่น ชิ้นประมาณแค่นี้นะคะ แค่อันนี้เราไม่เอานะคะ เราเอาแต่ก้าน ติดใบนิดหน่อยนะคะ ตรงหัวนี้เราก็ไม่ทิ้งนะคะปอกเอาแข็งๆออกค่ะ จะได้อ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ ค่ะเราจะได้หัวมันอ่อนๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ผ่าครึ่งนะคะ ก็หั่นเลยค่ะ เห็ดหอมเราก็หั่นเหมือนกันนะคะ เห็ดหอมเราจะเอาตรงนี้ออกก่อนนะคะมันจะแข็งค่ะ หั่น หั่นสี่ชิ้นนะ ดอกหนึ่งได้สี่ชิ้นนะคะ น้ำเห็ดหอมเราก็จะไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะเอาไว้เป็นน้ำสต๊อกค่ะ จะมาจี่ มาจี่หมูสามชั้นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปผัดค่ะ สามชั้นนี้เราทำความสะอาดแล้วนะคะ ตอนนี้หมูเราก็เกือบจะใช้ได้แล้วนะคะ ให้เหลืองนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องให้เกรียมมากค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเอาหมู ตอนนี้เราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาหมูออกมาพักก่อนไว้นะคะ ทีนี้เราก็มาหั่นหมูเลยนะคะ หั่นชิ้นประมาณเท่านี้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่แล้วก็เล็กมาก ค่ะ เท่านี้นะคะ แล้วต้มออกมาหมูเราก็จะสวยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เอากระเทียมลงกระทะเลยนะคะ แล้วเอาหมูที่เราจี่ใส่กระทะเมื่อกี้ค่ะ ลงไปผัดเลยนะคะ ก็ผัดหอมกระเทียมเหลืองพอดีแล้วนะคะ มะระที่เราหั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สับเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ ผักกาดดองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะผัดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วค่อยเอาไปลงหม้อนะคะ แล้วเรามาดูตอนปรุงรสเลยนะคะ ใส่รสดีค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ โอ้ ซอสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ เราใส่พริกแดงเลยนะคะ ใส่น้ำที่เราแช่เห็ดหอมไว้นะคะ เรามาเทใส่หม้อต้มกันเลยนะคะ เราจะตุ๋นไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เติมน้ำลงไปพอท่วมนะคะ เราจะตุ๋นไว้ สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มเกี๊ยมฉ่ายใส่มะระใส่หมูสามชั้นนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ค่ะ หมูนุ่มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย นี้เราก็มาดูหม้อตุ๋นผักเรานะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ ลองชิมรสชาติก่อนนะคะ ขอเติมเกลือนิดนึงนะคะ ใส่เกลือเติมเกลือค่ะ เติมซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งนะคะ เข้มข้น ตอนนี้หมูเราก็เริ่มรุ่มนุ่มแล้วนะคะ ชิมรสชาติหน่อยนะคะ โอเคได้ที่แล้วค่ะ ค่ะในต้มเกี้ยมฉ่ายใส่มะระหมูสามชั้นเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นไงบ้างคะ เมนูง่ายๆสไตล์ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะทำทานได้ค่ะ อร่อยมากเลย ยังไงก็ขอกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเราก็จะหาทำอาหารน่ารับประทานมาให้ผู้ชมดูนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ